เซ่นฤทธิ์พายุฝนฟ้าคะนอง ท่วมหนักแล้ว เหตุฝนหลงฤดูทำน้ำท่วมขัง ขณะนี้แผ่นดินไหวใต้หลายร้อยศพ ชมแสงเหนือพะเนินทุ่งพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง รวมถึงในด้านของเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำ เส้นทางของพายุ ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ภาพข่าวน้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมขัง แผ่นดินไหว รวมถึงแสงเหนือที่พะเนินทุ่ง จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ 5-6 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ บริเวณขอบอากาศสูง มวลอากาศเย็นได้ถอยร่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้เวียดนามทางตอนบน ดังนั้นจึงมีลมพัดแทรกเข้ามานะครับ คือในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ดังนั้นประเทศไทยทางตอนบนในทุกภาค จะมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนภาคเหนือภาคอีสานจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ส่วนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ และเมฆจะเริ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น รวมถึงระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝน ส่วนคลื่นลมทะเลมีกำลังอ่อนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนประเทศไทยทางตอนบนจะอยู่ที่เล็กน้อยจนถึง 40% ส่วนภาคใต้จะอยู่ที่ 60% และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก 12 นาฬิกา 5 พฤศจิกายน 2566 มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย 14 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ จะเน้นบริเวณพื้นที่พัทยา 1.8 มิลลิเมตร ระยอง 1.5 แกลง 1.9 คลองตะกราว 1.7 จันทบุรี 3.5 และตราด 7.1 มาดูที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ ตะกั่วป่า 4 สุราษฎร์ธานี 2.6 นครศรีธรรมราช 4.8 ตรัง 2.9 หาดใหญ่ 0.8 และยะลา 2.2 16 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะมีลักษณะของการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานทางตอนล่าง และภาคตะวันออกนะครับ สระแก้ว 2.1 มิลลิเมตร คลองหาด 1.5 คลองตะเกลา 2.5 สอยดาว 1.5 แกลง 2.3 ระยอง 1.3 จันทบุรี 3.3 ตราด 2.6 นครศรีธรรมราช 2.7 ภูเก็ต 0.3 ตรัง 2.8 หาดใหญ่ 0.8 และยะลา 0.9 พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 5-6 พฤศจิกายน 2566 ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยจนถึง 30% เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา เชียงราย น่าน ลำปาง กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีหมอกบางในตอนเช้า มีฝนร้อยละ 10 ส่วนมากนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละ 30 ฝนตกหนักบางแห่ง กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณพื้นที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 31-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละ 40 ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูง 1-2 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูง 1-2 เมตร ต่อไปพินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ภาพข่าวแรก แจ้งเตือนน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากน้ำรอระบาย 15 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ 4 พฤศจิกายน 2566 ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบาย บริเวณพื้นที่หน้าวัดจุกระเชอ เครือสหพัฒน์ศรีราชา ซึ่งนะครับ ได้เกิดฝนตกหนัก นานกว่า 1-2 ชั่วโมง จึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย ซึ่งทำให้การจราจรติดขัดในหลายเขตหลายพื้นที่ของบริเวณพื้นที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งนะครับในบางจุดรถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ ภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจซูมระยอง รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ฮือฮาพะเนินทุ่ง แสงเหนือที่เมืองไทย ฮือฮาปรากฏการณ์แสงเหนือเมืองไทย ครั้งแรกบนเขาพะเนินทุ่ง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน คืนของวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เผยเกิดขึ้นได้อย่างไร 4 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงาน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน คืนของวันที่ 3 ต่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สามารถบันทึกภาพแสงเหนือ ปรากฏการณ์แสงสีเขียวมรกตอันสวยงาม บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ทุกปีการล่าแสงเหนือเป็นทริปการท่องเที่ยวยอดฮิตที่ได้รับความนิยม แสงเหนือออโรราเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ปรากฏ เป็นแนวแสงสว่างสีต่างๆบนท้องฟ้ายามค่ำคืน รูปร่างคล้ายกับม่าน และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างรวดเร็ว ราวกับการเต้นระบำ เสน่ห์ของปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่ผู้คนต่างรอชมความสวยงาม ปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้ เกิดจากการชนกัน ระหว่างก๊าซในชั้นบรรยากาศโลก กับอนุภาคไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมา จากพลังงานแสงอาทิตย์ ก่อให้เกิดการระเบิด เป็นลำแสงสีต่างๆกันออกไป ขึ้นอยู่กับแสงนั้นเกิดขึ้นในช่วงชั้นบรรยากาศไหน และเกิดจากก๊าซอะไร เพราะในระดับความสูงที่เหนือชั้นบรรยากาศ 100 กิโลเมตรขึ้นไป จะประกอบด้วยโมเลกุลไนโตรเจน และออกซิเจนเป็นส่วนใหญ่ โดยในระดับที่สูงเหนือชั้นบรรยากาศประมาณ 100-200 กิโลเมตร ช่วงนี้จะมีโมเลกุลของออกซิเจนหนาแน่นมาก สามารถก่อให้เกิดแสงออโรราสีเขียวอมเหลือง ซึ่งเป็นแสงเหนือ แสงใต้ ยอดนิยม หลังจากที่มีข่าวหลายสำนักแพร่ออกไปนะครับ ทางด้านของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ก็ได้ออกมาเปิดเผย ในเรื่องของแสงเหนือออโรราที่เกิดขึ้นนะครับ จากดร.มติพล ตั้งมติธรรม นักวิชาการดาราศาสตร์ ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยว่า แสงสีเขียวที่เขาพะเนินทุ่งไม่ใช่แสงออโรราตามที่มีการเผยแพร่ภาพแสงปริศนาสีเขียวที่เขาพะเนินทุ่ง และแชร์กันในโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมาก รวมถึงบางคนตั้งข้อสงสัยว่าเป็นแสงออโรราใช่หรือไม่ ตอบได้ชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ใช่แสงออโรราอย่างแน่นอน ซึ่งในกรณีนี้สามารถเปรียบเทียบกับภาพถ่ายออโรราจากรัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกา จะเห็นความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน แสงออโรราคืออะไร แสงออโรราคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากอนุภาคของลมสุริยะ เข้าปะทะกับชั้นบรรยากาศด้านบนของโลก ทำให้เปล่งเป็นแสงเรืองออกมา มักเกิดขึ้นที่ชั้นบรรยากาศระดับความสูง 90-150 กิโลเมตรจากพื้นดิน แต่สิ่งที่เราเห็น บริเวณเขาพะเนินทุ่ง กรณีนี้ชัดเจนที่สุดนะครับว่าไม่ใช่แสงออโรรา สืบเนื่องมาจากภาพถ่ายนี้ ถ่ายติดดาวพื้นหลังมาด้วยนะครับ ซึ่งหากเราสังเกตดูภาพแสงออโรราในบริเวณพื้นที่แสงไม่ได้เข้มมาก เราจะเห็นได้ว่าแสงของดาวยังคงทะลุมาได้อยู่ เนื่องจากออโรรานั้นเป็นการส่องสว่างที่เกิดขึ้นบนชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งไม่ได้ทึบแสง จึงทำให้แสงดาวเบื้องหลังสามารถทะลุผ่านมาได้ แม้ว่าจะมีแสงสีเขียวมาแทรกก็ตามนะครับ แต่ในกรณีของภาพถ่ายที่เขาพะเนินทุ่ง เห็นได้ชัดเจนว่าบริเวณที่มีแสงสีเขียวนั้น ไม่สามารถสังเกตเห็นดวงดาวได้ในกรณีใดทั้งสิ้น ราวกับว่ามีวัตถุทึบแสงมาบดบังแสงดาวอยู่นะครับ ดังนั้นจึงไม่ได้เกิดจากแสงออโรราแต่อย่างใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป แอดมินจะพาไปชมในด้านของภาพบรรยากาศ น้ำค้างที่ยังรอการแข็งตัวนะครับ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ 4 พฤศจิกายน 2566 ที่บริเวณพื้นที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศานะครับ แอดมินนำภาพบรรยากาศของน้ำค้างที่ยังรอการแข็งตัวมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากลุงหนวดดอยอินทนนท์ ส่วนพื้นที่ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เป็นภาพบรรยากาศสวยงามของรุ้งกินน้ำ2ชั้นนะครับ ซึ่งในด้านของรุ้งกินน้ำนะครับ เกิดจากอะไร ขณะที่ฝนตกจะมีละอองน้ำเล็กๆ ที่มองไม่เห็นแขวนลอยอยู่เป็นจำนวนมาก ละอองน้ำขนาดเล็กนี้นะครับ เกิดการหักเหของแสงอาทิตย์ มายังตาของเราทำมุมแตกต่างกัน ซึ่งลำแสงจากดวงอาทิตย์ที่ถูกหักเหเข้าสู่แนวสายตา จะทำมุม 40 จนถึง 42 องศา ซึ่งจะปรากฏให้เห็นเป็นเส้นโค้ง ซึ่งเรียกว่ารุ้งกินน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งภาพความสวยงามก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์สุดท้ายนะครับ เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.4 แมกนิจูด ทางตะวันตกของประเทศเนปาลเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 128 คน บาดเจ็บหลายร้อยคนนะครับ แรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ถึงกรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย เหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อเวลา 13:47 น.ตามเวลาท้องถิ่น หรือ 1:02 น.ของเมื่อคืนวานนี้นะครับ ตามเวลาของบ้านเรา ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่บริเวณภูเขาในเขตจาจาโกดห่างจากกรุงกาฐมาณฑุไปทางตะวันตก 500 กิโลเมตร โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มีอย่างน้อย 128 ราย บ้านเรือนจำนวนมากในหมู่บ้านห่างไกลพังเสียหาย และแรงสั่นสะเทือน รู้สึกได้ถึงกรุงนิวเดลี เมืองหลวงของอินเดีย และเจ้าหน้าที่เนปาลเชื่อว่า ยอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มสูงขึ้นอีก เพราะหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ห่างไกล และได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ มีประชาชนอาศัยอยู่มากถึง 190,000 คน ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ตลอดคืนที่ผ่านมา ผู้ประสบภัยต้องออกมานอนกลางถนน ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นเลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T Plus News ส่วนในด้านของเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงวันที่ 16 จนถึง 18 พฤศจิกายน ว่าจะสามารถก่อตัวขึ้นได้หรือไม่ และหลังจากการก่อตัวจะเคลื่อนตัวไปได้มากเพียงใด ก็ต้องติดตามเส้นทางกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่เกิดนะครับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำต้องติดตามกันต่อไป และอยู่ภายใต้ของสภาวะของเอลนีโญ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ